พามาดูวิธีการรีดผ้าถุงสำเร็จกันค่ะ เวลาเรารีดเราจะต้องรีดทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ มินจะเริ่มรีดตั้งแต่เอวของส่วนที่เป็นผ้าถุงด้านในค่ะ ดึงขึ้นบนโต๊ะรีดผ้าแบบนี้เลยค่ะ ให้เรารีดด้วยระบบไอน้ำได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครมีเตารีดที่เป็นระบบไอน้ำเนี่ยจะทำให้เรารีดง่ายนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเตารีดระบบไอน้ำก็ใช้เป็นเตารีดธรรมดา แต่ว่าควรใช้ที่ไฟกลางค่ะ เพราะว่าผ้าถุงชนิดนี้อาจจะมีดิ้นเงินดิ้นทองหรือว่าการอัดผ้ากาวมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้ไฟแรงไปจะทำให้เกิดการไหม้ได้ง่ายนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าจะใช้ไฟแรงก็ให้ใช้เป็นหน้ากากเตารีดปิดทับที่หน้าเตารีดไปก่อน อันนี้ก็ย่อมทำได้เหมือนกันค่ะสำหรับเตารีดธรรมดาเนาะ ก็เริ่มรีดแบบนี้เลยค่ะ รีดจากด้านใน เวลาเรารีดด้านในเหมือนที่มินเคยบอกว่ามันจะส่งอานิสงส์ให้ด้านนอกเนี่ยเรียบด้วย จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเน้นด้านนอกมาก เพื่อช่วยคงความที่ไม่ให้สีของผ้าถุงเนี่ยมันซีดจางหรือว่ามันอาจจะมีดีไซน์หรือว่ามีดีเทลอะไรบางอย่างที่ติดมากับผ้าถุง อย่างเช่นผ้าถุงบางตัวเนี่ยก็จะมีดิ้นเงินดิ้นทองติดมา เราจะได้ไม่เกิดการเสียหายที่ผ้าถุงนั่นเองค่ะ และลักษณะการรีดก็รีดให้กลมแบบนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็เห็นทิวไหมคะ เห็นทิวเส้นตรงๆไหม นั่นก็คือรอยพับของผ้าถุงค่ะ ถ้าเกิดว่ารอยพับของผ้าถุงเราจะไม่รีดทับไปค่ะ เราจะเก็บรอยเอาไว้เป็นทิวเพื่อสำหรับการขึ้นเป็นรอยพับของผ้าถุงนั่นเองค่ะ รีดวนแบบนี้เลย ผ้าถุงตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับผ้ากาวค่ะ เพราะว่าผ้ากาวไม่ได้หลุดล่อนขึ้นมามากมายนัก ก็เราก็รีดไถไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีช่วงไหนที่หลุดล่อนออกมา เราก็ใช้วิธีการตะปบเตารีดเป็นระยะระยะแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดไปจะทำให้ผ้ากาวไม่ย่นนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาจับด้านหน้ารอยพับของผ้าถุงนี่จับแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นโต๊ะแบบนี้นะ แล้วมืออีกด้านก็จับเอาไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ย แล้วก็รีดไปให้ตรงให้คมเลยนะคะ แล้วก็รีดค่ะ อันนี้คือลักษณะการจับรอยพับให้คมนั่นเองค่ะ คล้ายๆกับการจับกลีบกระโปรงค่ะ คือส่วนไหนที่เป็นรอยพับเราก็เน้นให้มันคมไปเลยค่ะ ก็รีดเป็นสองส่วนค่ะ ก็รีดแบบนี้สำหรับการรีดผ้าถุงค่ะ มันจะทำให้ป้ายหน้าของผ้าถุงเฉียบนั่นเองเนาะ พอเรารีดเสร็จเรียบร้อยด้านหนึ่ง แล้วก็พลิกอีกหนึ่งด้านค่ะ แล้วก็รีดค่ะ ต่อมาเรามารีดด้านนอก จำไว้เลยค่ะว่าผ้าถุงถ้ามีดิ้นเงินดิ้นทองที่มันไม่ใช่เส้นใยที่เป็นเส้นใยได้อะค่ะ มันจะไม่ค่อยทนความร้อน ให้เราใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดทับลงไปที่ผ้าถุง แต่สำหรับตัวเนี้ยเส้นได้ค่อนข้างที่จะทนความร้อนได้ คือไม่จำเป็นต้องปิดทับก็ได้ แต่อันเนี้ยมินทำให้ดูว่าถ้าเจอผ้าถุงหรือผ้าซิ่นตัวไหนที่มีดิ้นเงินดิ้นทองติดมา ให้เราใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดทับแล้วก็รีดแบบที่มินทำให้ดูแบบนี้นะคะ รีดเลาะไปเลยค่ะ ดึงช่วงเอวขึ้นไปนะ แล้วก็รีดค่ะ รีดทับแบบนี้เลย ช่วงสะโพกเห็นไหม มันก็จะล็อกอยู่ที่หัวโต๊ะพอดีค่ะ ก็ถ้าเรายกขึ้นมาแล้วเรารู้จังหวะการยกของกระโปรงหรือผ้าถุงเนี่ย เราก็จะรู้ว่า อ๋อ หยุดตรงนี้ แล้วเราก็รีดได้ มันจะรีดได้ง่าย ผ้าถุงก็จะไม่พองค่ะ รีดแบบนี้ไปเลย ผ้าถุงตัวนี้จะสามารถที่จะใช้เตารีดกดลงไปได้นะคะ แต่ว่ามินทำให้ดูเฉยๆเนาะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะรีดดิ้นเงินดิ้นทองได้โดยการใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดทับ แต่ตัวนี้รีดทับไปเลยได้สบายใจได้เลยค่ะ ก็ใช้วิธีการใช้เตารีดไอน้ำรีดส่วนใหญ่อะจะเน้นหลักๆเลยคือเตารีดไอน้ำ เพราะว่ามันช่วยทุ่นแรงได้เยอะค่ะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้เลย หมุนไปให้รอบค่ะ ลักษณะการรีดเนี่ย ถ้าด้านนอกเนี่ยมันก็จะรีดง่ายกว่าด้านในมาก เพราะว่าเราได้จัดระเบียบด้านในไปเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็เลยจะทำให้เรารีดง่ายขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือวนให้รอบค่ะ แล้วก็มาจับตรงด้านป้ายหน้าเหมือนเดิมค่ะของผ้าถุง วนให้รอบค่ะ ส่วนไหนที่เป็นกลีบ เป็น เป็นช่วงกลีบ ช่วงรอยพับเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปรีดทับค่ะ เอาไว้ เพราะว่าเราจับกลีบข้างในไปแล้วใช่ไหม เนี่ย เห็นไหม เห็นเส้นตรงๆไหมคะ ก็อย่าไปรีดทับมันค่ะ เมื่อวนเสร็จเรียบร้อยทีนี้เรามาจับรอยพับผ้าถุงแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะสำหรับการรีดผ้าถุง ให้มันล็อกอยู่ตรงหัวโต๊ะเห็นไหมคะ มินจะวางในแนวเฉียงค่ะ แล้วมืออีกด้านมินก็จะล้างเอาไว้แบบนั้น ที่ท้ายผ้าถุง แล้วก็รีดไปเลยค่ะ ง่ายไหมคะแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีมือจะล้าง เพราะว่าเราจะต้องเอาผ้าเช็ดหน้ามาปิดทับใช่ไหม ก็ให้เราใช้เข็มหมุดอะกัดลงไปที่ชาย ชายผ้าถุงแล้วก็รีดทับค่ะ แค่นี้เองค่ะสำหรับการรีดผ้าถุงสำเร็จเนาะที่มีดิ้นเงิน